ท้องอืด แน่นท้อง ปวดลึกๆ ใต้ชายโครงขวา ระวังจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ อาการของถุงน้ำดีอักเสบมักจะเกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ หรือว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้ อย่างเช่น อุบัติเหตุทางรถยนต์ หรืออุบัติเหตุอื่น ๆ ที่เกิดการกระแทกอย่างรุนแรงทำให้ถุงน้ำดีมีการบอบช้ำและอักเสบตามมาได้ หรือจะเป็นสาเหตุที่เกิดมาจากถุงน้ำดีติดเชื้อแบคทีเรีย เกิดพังผืดในท่อถุงน้ำดี หรือจะเกิดมาจากสาเหตุถุงน้ำดีติดเชื้อแบคทีเรีย หรือท่อถุงน้ำดีตีบตัน และเกิดพังผืดในท่อถุงน้ำดีค่ะ จะยกตัวอย่างนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ เพราะว่าสาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่พบเจอมากที่สุดของการทำให้เกิดถุงน้ำดีอักเสบ ปกติแล้วนะคะ นิ่วในถุงน้ำดีนะคะเขาก็จะอยู่ในถุงน้ำดี แต่ถ้าหากว่านิ่วก้อนเล็ก ๆ พวกนี้นะคะ ไหลลงไปอุดที่บริเวณท่อทางเดินน้ำดีทำให้ท่อน้ำดีเนี่ยอุดตัน น้ำดีที่ไหลออกจากถุงน้ำดีไม่สามารถที่จะไหลเข้าสู่ลำไส้ได้ทำให้ความดันในถุงน้ำดีสูงมากขึ้นค่ะ และเลือดก็ไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงถุงน้ำดีได้ เนื้อเยื่อของถุงน้ำดีก็จะเกิดความเสียหาย และเกิดการอักเสบตามมา หากปล่อยทิ้งเอาไว้ให้ลุกลามเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เนื้อเยื่อในถุงน้ำดีตายค่ะ เพราะว่าขาดเลือดไปเลี้ยง และอาจจะทำให้ถุงน้ำดีแตก และทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องท้องอย่างรุนแรงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีอาการปวดท้อง แน่นท้องท้องอืด หรือมีอาการปวดลึกๆ ใต้ชายโครงขวา อย่ามัวแต่รอดูอาการที่บ้านนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ